นาทีสุดท้ายของการพบกันใกล้เข้ามา ไม่ช้าเราคงต้องแยกกันไกล เหลือช่วงดีๆให้ซึมซับอีกไม่เท่าไร ความสุขผ่านไปรวดเร็วเหลือเกิน เพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก่อนจะไม่ได้พูดแล้วและคำนี้กันอีกครั้ง โบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเจอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ พอให้จดจำตลอดไป ใครว่าห่างไกล นั้นเลวร้ายมันแค่ท้าทาย
สวัสดีครับท่านผู้ช่วยครับ ผมกบครับ ก็ยินดีด้วยนะครับที่ได้เกษียณอายุราชการแล้ว หลังจากรับบทหนักมาเยอะเลยช่วงที่ผ่านมา ห้าหก เดือนเป็นยังไงบ้างครับ ก็ได้ปลดภาระลงแล้ว ก็ยินดีด้วยจริงๆครับ ผมกับท่านผู้ช่วยก็เมื่อก่อนก็เคยทำงานร่วมกันบ้างนิดๆหน่อยๆจริงๆได้มาร่วมงานกันจริงๆก็ตอนที่ท่านได้เลื่อนตำแหน่งเป็นเป็นท่านผู้ช่วยครับ ผมก็ อยู่ที่ส่วนกลางพอดีก็เลยได้ ร่วมงานด้วยกันบ่อยๆ แล้วก็ได้ร่วมปรับทุกข์กันด้วยเนาะ ปรับทุกข์กันท่านผู้ช่วยก็สอนผมหลายเรื่อง ทั้งเรื่องเรื่องหลักๆที่ผมรับมาเยอะที่สุดก็คือเรื่องความใจเย็นนะครับ ผมก็จะพยายามทำงานด้วยความใจเย็นอันนี้อันนี้ได้จากท่านผู้ช่วยเยอะมาก วันนี้ท่านผู้ช่วยจะเกษียณแล้วก็ขอให้เกษียณยังมีความสุขสุขภาพแข็งแรง มีเวลาออกกำลังกายเยอะๆนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็ แวะมาเยี่ยมกันได้ที่เขตสองครับยินดีต้อนรับเสมอครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะผู้ช่วยขอบคุณนะคะที่ได้มีโอกาสมาทำงานกับผู้ช่วยที่เขตสองค่ะตลอดระยะเวลาห้าปีที่ผ่านมาผู้ช่วยก็จะเป็นเจ้านายที่ให้โอกาสเราไปทำงานนะคะได้ไปเรียนรู้การทำงานร่วมกับคนหลากหลายแบบซึ่งก็มีงานที่เราทำได้แล้วก็ยังทำไม่ได้ งานไหนที่ยังทำไม่สำเร็จกลับมาผู้ช่วยก็จะเป็นที่ปรึกษา แล้วก็ให้คำแนะนำให้กำลังใจพวกเราเสมอค่ะแล้วอีกภาพหนึ่งนะคะผู้ช่วยก็จะเป็นคนที่ตื่นเช้าแล้วก็จะคอยปลุกพวกเราด้วยการส่งไลน์มาทักทาย ก็จะมีทั้งรูปพระดอกไม้สวยๆสวัสดีพวกเรานะคะค่ะขอบคุณนะคะทุกอย่างที่ผู้ช่วยทำให้ก็จะเป็นภาพในความทรงจำของปุกแล้วก็น้องๆเขตสองตลอดไปค่ะ
สวัสดีครับผู้ช่วยก็ต้องขอบคุณผู้ช่วยนะครับที่คอยดูแลกันมาตลอดที่ได้ร่วมงานด้วยกันนะครับ จริงๆก็รู้สึกเหมือนเป็นญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งนะครับหลังจากนี้นะครับก็ขอให้ผู้ช่วยสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ได้ทำนะครับในสิ่งที่อยากทำนะช่วงที่ทำงานไม่มีโอกาสนะครับได้สนุกกับชีวิตนะครับอ่าแล้วก็มีโอกาสเจริญทางธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับถ้ามีโอกาสผมขออนุญาต เข้าไปศึกษาเรื่องวิธีดูวัตถุมงคล กับท่านผู้ช่วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีท่านผู้ช่วยและทุกๆท่านครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามากกว่าสิบปีผมได้มีโอกาสร่วมปฏิบัติงานกับทางท่านผู้ช่วยเรืองชัยผมรู้สึกว่าผมโชคดีที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านผู้ช่วยแต่ท่านผู้ช่วยจะรู้สึกว่าโชคร้ายที่มีผมเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาหรือเปล่านั้นอันนั้นก็ไม่ทราบนะครับพวกผมทุกคนเนี่ย รู้สึกโชคดีแล้วก็ ขอบคุณท่านนะครับที่ให้ความกรุณาพวกผมมาโดยตลอดนะครับในโอกาสที่ท่านจะเกษียณอายุงานนี้นะครับผมก็ขอให้ ท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงแล้วช่วยครับถ้าผู้ช่วยเกษียณแล้วนะครับวันที่หนึ่งตุลาให้ท่านผู้ช่วย ขึ้นรถไฟกลับพิษณุโลกเลยนะครับผมรอท่านอยู่ที่แผงพระพิษณุโลกแล้วกันนะครับก็ขออาราธนานะครับคุณพระศรีรัตนตรัย แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนพิษณุโลกนับถือนะครับหลวงพ่อพุทธชินราชนะครับโปรดคุ้มครองประทานพรให้ท่านผู้ช่วยมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนอยู่กับลูกหลานและก็อยู่กับพวกเรา ชาวสำนักงานเขตสองพิษณุโลกตลอดไปขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับผม
สวัสดีครับ ผู้ช่วยเรืองชัย สงสำเภานะครับ ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ช่วยเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ผมได้มาทำงานมีงานทำในวันนี้ ก็เป็นเพราะว่าผู้ช่วยคอยสนับสนุนคอยสั่งสอน แล้วก็ให้โอกาสผมตั้งแต่แรกเริ่มมาเลยนะครับ เนื่องด้วยโอกาสเกษียณอายุราชการนะครับ ก็ขอให้ผู้ช่วยสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะครับ ถ้ามีโอกาสผมก็จะขอโอกาสไปเยี่ยมท่านผู้ช่วยที่บ้านนะครับ ผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ท่านผู้ช่วยเรืองชัย ท่านผู้ช่วยเปรียบเสมือนพ่อคนหนึ่งในสำนักงาน ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอุปสรรคในเรื่องต่างๆ ท่านผู้ช่วยจะคอยแนะนำให้คำปรึกษาอยู่เสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินก็ตามนะครับ ขอจงมีแต่ความสุขทุกคืนวัน ขอบคุณมากนะครับ ท่านผู้ช่วย
ขอให้ผู้ช่วยสุขภาพแข็งแรง ผมอยู่กับผู้ช่วยมาตั้งเก้าปี และกกพยังเป็นจ้างเหมาอยู่เลยครับ
ค่ะขอบคุณผู้ช่วยมากนะคะที่จ้างพวกหนูมาหลายปีเลยค่ะ ขอบคุณขอให้ผู้ช่วยสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะผู้ช่วยคะขอบคุณขอบคุณท่านผู้ช่วยที่ที่จ้างมาตลอดเลยนะคะ
ขอบคุณท่านผู้ช่วยนะคะที่เมตตาหนูมาตลอดนะคะเกษียณแล้วก็ขอให้ดูพระอย่างมีความสุข
ขอบคุณครับผู้ช่วยที่ทำให้ผมมีงานทำ
ค่ะก็ขอบคุณผู้ช่วยนะคะที่เอ็นดูพวกเรามาตลอดนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับวัยหลังเกษียณนะคะ
ก็ขอขอบคุณผู้ช่วยนะคะที่เมตตาพวกเราแล้วก็ให้คำปรึกษาแนะนำพวกเราหวังดีกับพวกเราเสมอค่ะ ขอให้ชีวิตหลังเกษียณของผู้ช่วยมีแต่ความสุขแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีท่านผู้ช่วยนะคะ ขอบพระคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ แล้วก็ขอให้ท่านผู้ช่วยนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็มีความสุขกับชีวิตวัยเกษียณนะคะ
ขอบคุณท่านผู้ช่วยนะคะ ที่ให้มาอยู่เป็นครอบครัวกกพเขตสองค่ะ
คิดถึงนะคะ อย่าลืมคิดถึงพวกเราทุกๆวันนะคะ
ครับ แล้วก็อยากจะมาเจอน้องๆเมื่อไหร่นะครับ ผู้ช่วยก็มาได้ตลอดเวลาเลยนะครับ น้องๆก็จะรออยู่ที่เดิมนะครับ รอผู้ช่วยในที่ที่แรกที่น้องๆได้เจอกับผู้ช่วยนะครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ใครกันที่ทำให้ฉันรัก ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน
คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวัน
ก็ใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอ ความรักหน้าตาประมาณไหน ความรักจะใจดีแบบเธอไหม
เก็บซ่อนความรักไม่ไกลไม่ไกล หน้าอกข้างซ้ายตรงใจของเธอ
มีกล่องหนึ่งใบใส่ความลับ กับกุญแจมาให้เธอ กะเอาไว้เก็บเอาไว้กะเซอร์ไพรส์ให้เธอแค่เอาเอง
อาจบอกไม่ได้หรอกความลับ ว่ามีความรักอยู่ข้างใน
ถ้าเธอนั้นอยากจะเห็นอยากจะรู้ เธอต้องไขด้วยใจ
ของเธอ
ของเธอ
ก็ให้เธอ ที่ให้ไป วันไหนก็ยังเป็นของเธอ
ใครกันที่ทำให้ฉันรัก ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวัน ก็ใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอ ความรักหน้าตาประมาณไหน ความรักจะใจดีแบบเธอไหม
เก็บซ่อนความรักไม่ไกลไม่ไกล
หน้าอกข้างซ้ายตรงใจของเธอ
Until now I realize that love is you.
แอบฝากใจไปในดอกไม้ แอบบอกรักไปกับสายลม
บอกไปแล้วก็ไม่รู้บอกไปแล้วเธอจะรู้หรือเปล่า
ก็ต่อให้การไปแค่ไหน บอกความในใจก็ไม่พอ